สวัสดีครับหว่านปุ๋ยเสร็จนะครับ ก็ พามาเก็บหอยเชอรี่นะครับ ตามมาครับ
เสียวตกยังไงเนาะ
ลูกชาย กับ คุณภรรยามาเก็บหอยเชอรี่นะครับ ในทุ่งนานะครับ ตรงน้ำไหลครับ
นี่หอยโอ้โห
ไหน เยอะวะ
ลูกใหญ่มาก นี่ กล้ากินเนี่ย
นกมันกิน
โอ้โห หอยอะไรใหญ่จัง
นี่ไง อันนี้เครื่องนะ อุ้ยเชี่ยร้อนหลังยังวะ
หมดเลย
นี่แม่
เอาไปต้ม
แม่
เอานิดเดียวพอ
เปิดได้อีก
ไปต้มก้อย
เออ
หอย
หอยเยอะขนาดนี้ข้าวจะมีกินไหม
เอาไปใส่ ไอ้นั่นไหน
นี่แม่
ตำส้มตำ
โอ้ร้านมันจะคุณนี่มันจะมองไม่เห็นเลย
ใส่ หอยเชอรี่
มันใส่ได้ตลอด อะไรดีติดข้างใน
มะละกอนั่นก็ยังเหลือไปนะฮะกรอบมะละกอกรอบนะ เก็บ ได้เยอะไหม
เก็บเอาหมดก็ได้เยอะเลย
เอาเยอะๆเลย
แม่แม่
ไม่เอาเยอะหรอก
ก็ต้มไปยังไงต้ม
โอ้ไม่ทันแล้ว
โอ้ยเองเนาะ
ก็แช่ตู้เย็นไว้
ไม่เอา
ไปตำส้มตำ
น่ะมันติดแล้วน่ะ
หอยหรืออะไรเนี่ย
บอกไว้ เสียตกวะ
นี่ก็เดินมาทางนี้สิลูก น้ำใสอุ้ม นู่น นู่นกองเต็มเลยเห็นไหมนะมองไม่เห็นหมด
ใช่ที่ไหนล่ะ
เออนั่นน่ะ เออ
ฝั่งเราไม่ใช่จะเยอะเหมือนกันมัน นี่
หาหอยเชอรี่
มีพื้นดินเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ที่ทุ่งนา นี่ตรงนี้3ตัวเลย นี่
มันอยู่ในดินทรายเนี่ยเต็มเลย
นี่ ตรงนี้3-4อันนี่ เห็นไหมลูกนี่ อยู่ตรงนี้นี่3-4อันนี่
รู้แล้วในดินทรายเนี่ย
หมดกัดวะ
น้อยเยอะหรอก
ก็เอาไปต้มไว้ทำอะไรกินก็ได้นี่ไว้ตำส้มตำก็ได้ เออนะ เอาหมดเลย โอ้หมด
มันอยู่ในดินทราย
มาดูหนะดิไปเอายาแล้ว โอ้
พอละเก็บแค่นี้แหละ กลับละ
หอยเชอรี่เด้อครับ เดี๋ยวเราไปต้ม
เชอรี่หรือหอยอะไรเนี่ยกล้ากินไหม
เอาไปหมดแล้ว เชอรี่หมดแล้วทีนี้ไม่มีอะไรหรอก ครับพี่น้องหอยไปต้มเด้อครับเย็นนี้
หอยไม่ใหญ่จัง